วันนี้นะคะ คุณผู้ชายต้องหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยค่ะ ใครนะคะที่มีปัญหาหลั่งเร็วนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องเขินอายกันแล้วค่ะ วันนี้ฟางมีตัวช่วยดีๆ อยากจะมาแนะนำมากๆเลย กับตัวนี้เลยค่ะ Duo Double นะคะ เป็นสเปรย์เล็กๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยเพิ่มระยะความอึดนั่นเองค่ะทุกคนบอกเลยนะคะ ว่าช่วยชะลอการเสร็จกิจกรรมค่ะ คือต้องบอกเลยนะว่าคุณผู้ชายเนี่ยควรมีพกไว้เลยค่ะ เพราะว่าช่วยเสริมความมั่นใจให้มากๆเลยนะคะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจขึ้น วิธีใช้ง่ายมากๆเลย เพียงแค่ฉีดสเปรย์นะคะ แบบนี้นะทุกคน ฉีดแล้วทิ้งไว้ปล่อยให้แห้งเลยนะคะ ใช้ได้นานถึง 30 ครั้งเลยแล้วกลิ่นคือแบบหอมชื่นใจมากๆ คือรู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ แล้วขนาดสเปรย์ของเขาเนี่ยพกง่ายสะดวกมากๆ คือพกติดกระเป๋าไปได้ทุกที่เลยนะ ตัวนี้จะบอกเลยว่าออกฤทธิ์ไวนะคะ ฉีดไปแล้วเนี่ยจะช่วยทำให้อึดขึ้นนานขึ้นนะคะ ลดการหลั่งเร็วได้ดีมากๆเลยค่ะ รับรองเลยนะคะ ว่าถ้าใช้แล้วเนี่ยคู่ของเราเนี่ยจะมีความสุขมากขึ้นมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยใช้แล้วไม่เป็นอันตรายด้วยนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงเลยค่ะ คือตัวนี้ปลอดภัยกับคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงเลยนะคะ อยากให้ลองใช้มากๆค่ะกับ Duo Double นะคะ รีบไปลองไม่ต้องมัวเขินกันแล้วนะทุกคน